สวัสดีค่ะ ครัวเจไม่จำเจ by sopa วันนี้เรามาทานอาหารนอกบ้านนะคะ ที่นี่ร้าน ห้าเสือหรือร้านนำเฮงเนาะอยู่ที่หาดใหญ่นะคะ แต่เมนูที่น่าทานวันนี้ก็คือ
แป๊ะซะ
แปะซะค่ะ แล้วก็ ต้มยำน่าทานไหมคะ น่าทานมากเลยนะคะ วันนี้เรามาทานด้วยกันนะคะ อร่อยมากไหมคะ
อร่อยมากค่ะ
ดูปากที่คุณทาน
อร่อยมากค่ะ
อ๋ออร่อยจริง
เยี่ยมค่ะ อร่อยจริงๆเลย
ๆอร่อยจริงๆเลย โอเค ถ้าใครมาหาดใหญ่ก็แวะทานร้านนี้ได้นะคะ อยู่ที่ถนน
ตรงข้ามกับร้านห้าเสือพี่น้อง
อ๋อ อยู่ตรงข้ามกับร้านห้าเสือ
พี่น้อง
ห้าเสือพี่น้อง
เสือซื้อมาทำนี้ ผมซื้อกินมันก็ได้
ที่นี่เขาเรียกถนนอะไรคะ
ไม่มีหม้อ
ที่นี่เขาเรียกถนนอะไรคะ
ถนน อะไรอะ
เขาไม่เรียกถนน
บอกว่าใกล้
ใกล้
ก็ได้ห้างเนี่ยห้าง
ใกล้ห้าง
ห้างเซ็นทรัล
ห้างไม่
เซ็นทรัลหาดใหญ่ในเซ็นทรัลหาดใหญ่หนึ่ง
เซ็นทรัลหาดใหญ่หนึ่งใกล้กับเซ็นทรัลหาดใหญ่หนึ่ง โอเค ถ้าใครมาหาดใหญ่ก็แวะมาร้านนี้ได้นะคะ สวัสดีค่ะ